ร่างบางของสิชา ถือแฟ้มเอกสารเดินตามทนายสมศักดิ์เข้ามาในห้องพิจารณาคดีที่ แปด อันเงียบเชียบ เขานั่งลงบนเก้าอี้ทนายโจทก์พลางกวาดสายตาสำรวจคู่กรณี ศาลจะเริ่มไต่สวนคดีหมายเลขดำที่พหนึ่งสองสามสี่ทับสองห้าหกแปด ระหว่างนายกิติโจทก์กับนางสาวสุชาดาจำเลย ข้อหาบอกล้างการให้ เสียงผู้พิพากษาดังก้อง ทนายสมศักดิ์ลุกขึ้นยืน การพิจารณาเริ่มด้วยการสืบพยานโจทก์ พยานเบิกความว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โจทก์ได้โอนกรรมสิทธิ์ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างในซอยสุขุมวิท หกสิบสาม ให้แก่จำเลย ในขณะที่ทั้งสองยังเป็นสามีภริยากันใช่ไหมครับ ทนายสมศักดิ์ถามพยานโจทก์ซึ่งคือนายกิติ ใช่ครับ ผมรักเธอมากตอนนั้น เลยยกให้ด้วยความเสน่หา นายกิติตอบเสียงอ่อย และพยานกับจำเลยได้หย่าขาดจากกันเมื่อใดครับ เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เป็นอันว่าโจทก์กับจำเลยขาดจากสามีภริยากันเมื่อปีที่แล้ว และโจทก์ได้ยื่นฟ้องคดีนี้เพื่อขอเพิกถอนการให้ภายในหนึ่งปี นับแต่วันที่ขาดจากการเป็นสามีภริยากันตามที่กฎหมายกำหนดใช่ไหมครับ ทนายสมศักดิ์เน้นย้ำ ทนายจำเลยลุกขึ้นค้าน ค้านครับ การที่สามีภริยาจดทะเบียนหย่ากัน ไม่ได้หมายความว่าข้อเท็จจริงในเรื่องการให้จะต้องถูกเพิกถอนทันที อีกทั้งโจทก์เคยแสดงเจตนาไม่ประสงค์จะบอกล้างการให้ โดยจำเลยมีหลักฐานเป็นข้อความแชทที่โจทก์ยืนยันว่าจะไม่เรียกคืนที่ดินแปลงนี้ ขออนุญาตครับศาล ทนายสมศักดิ์กล่าว ข้อความแชทดังกล่าวเป็นเพียงการแสดงเจตนาชั่วขณะหนึ่ง แต่เจตนาบอกล้างสัญญาการให้เป็นสิทธิที่กฎหมายบัญญัติไว้โดยชัดแจ้ง และโจทก์ได้ใช้สิทธิภายในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด สิ่งสำคัญคือ เจตนาขณะให้ซึ่งเป็นการให้โดยเสน่หาในระหว่างสมรส และเมื่อขาดจากสามีภริยาแล้ว กฎหมายก็เปิดช่องให้บอกล้างได้ครับ การซักค้านดำเนินไปอย่างเข้มข้น ทนายจำเลยพยายามชี้ให้เห็นว่า โจทก์ไม่เคยติดใจที่จะบอกล้างการให้มาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา กระทั่งมีปัญหาอื่น ทนายสมศักดิ์ตอบโต้ด้วยการยกบทบัญญัติกฎหมายเรื่องการบอกล้างการให้ระหว่างสมรส ที่กฎหมายรับรองสิทธิ์ไว้ แม้จะเคยแสดงเจตนาอื่นใดมาก่อนก็ตาม หากยังอยู่ในเงื่อนไขและระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด ก็สามารถใช้สิทธินั้นได้ หลายสัปดาห์ผ่านไป วันนัดฟังคำพิพากษามาถึง บรรยากาศในห้องพิจารณาคดีเต็มไปด้วยความเงียบงัน สิชาจับมือทนายสมศักดิ์เบาๆเพื่อให้กำลังใจ คดีหมายเลขดำที่พหนึ่งสองสามสี่ทับสองห้าหกแปด ระหว่างนายกิตติโจทก์กับนางสาวสุชาดาจำเลยศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่า การให้ทรัพย์สินระหว่างสามีภรรยาโดยเสน่หานั้น กฎหมายให้สิทธิแก่คู่สมรสในการบอกล้างได้ ภายในหนึ่งปีนับแต่วันที่ขาดจากการเป็นสามีภรรยากัน แม้โจทก์จะเคยแสดงเจตนาว่าจะไม่บอกล้างการให้ แต่สิทธิดังกล่าวเป็นสิทธิที่กฎหมายรับรองไว้โดยชัดแจ้ง และโจทก์ได้ใช้สิทธิภายในกำหนดระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดไว้ทุกประการ จึงพิพากษาให้โจทก์ชนะคดี ให้เพิกถอนการให้ที่ดินโฉนดเลขที่ ระหว่างโจทก์และจำเลย ให้จำเลยโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินดังกล่าวคืนแก่โจทก์ เสียงค้อนเคาะปิดท้ายการพิจารณา ทนายสมศักดิ์หันมายิ้มให้สิชา เขารู้ว่าชัยชนะในคดีนี้ไม่ใช่แค่การได้ที่ดินคืน แต่เป็นการยืนยันในหลักกฎหมายที่เขาเชื่อมั่น ข้อคิดสอนใจ กฎหมายดำรงอยู่เพื่อความยุติธรรม และการใช้สิทธิ์ตามกฎหมายเป็นสิ่งสำคัญ การเข้าใจสิทธิและหน้าที่ของตนเองอย่างถ่องแท้ จะนำมาซึ่งประโยชน์และการปกป้องตนเองในยามจำเป็น แม้ความรักและความเสน่หาจะนำไปสู่การกระทำบางอย่าง แต่เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนไป การใช้สิทธิที่กฎหมายรับรองไว้ก็เป็นสิ่งที่สามารถกระทำได้ เพื่อให้ความยุติธรรมเกิดขึ้นบนพื้นฐานของเหตุและผล